ก็กล่าวผมคนดีคนเดิมวันนี้ผมจึงมาเล่น แบะอี อ่านไม่ออก ช่างมัน โอ้โหมาเล่นแบบนี้ ไม่รู้ว่าแบบอะไร แล้วก็น่าจะไอ้คล้ายๆไอ้คนที่ติดอยู่ในบ่อแหละ ที่ต้องใช้ขวานแต่แค่เราไปสราม ขึ้นไปขึ้นไปเหมือนถ้าจะหมุนเป็นวงกลมก็ ก็น่าจะใช้ได้มั้ง เออเอาเอา เอาพักผมขึ้นไป ผมต้องใช้พลังแห่งเด้งตัวละ เด้งตัวได้ละ เอา จุดเริ่มต้นครับใช่ครับคุณกลับมาถึงถึงจุดเริ่มต้นแล้ว สงสัยคงรีบเกินไปเอาใหม่ดีกว่า แองแองแอง ขอให้ได้ขึ้นไป เออ กูขึ้นไปได้แล้ว ไม่ได้แอมกูหรอก ไป อัส อัส ขอ เกือบไปแล้ว อืม ขอให้ขึ้นไปได้ก็แล้วกันสงสัยต้องใช้ทักษะแล้วสินะ เฮ้ยฮาว เฮ้ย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  เสียวอะ โอ้ my god ฮ่าฮ่า ไม่ได้ ไม่ได้แอมหรอก พิคาชู I work a bung big bro. สมาธิ ลมหายใจออก ดังดอกไม้ป่า ลมหายใจออกช่วยไม่ได้ อาจารย์แดงกีตาร์ทอเก่าถ้าสดนี่ไม่เอา ใช้ครูบาเลยครูบาเอ้ยครูบา ครูบายังมาช่วยไปเลยไม่ได้ โอ้โหแล้วมันกระเด้งด้วยนะ ขึ้นขึ้นไปไง วิธีที่คุณจะ แกนะแกนะแกนะ ฮันน่าฮันน่า เสียงนั่นน่ะ เอาไว้ พยายามสุดกำลังแล้วแต่มันต้องให้ได้สิ เอาดิแก ฮะ ทำไมกันนะ ครั้งนี้ไม่ได้ โคตรเซ็งเลย Help me, Pete. Do it, bro. I'm a wrong bung come bit. กบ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  ทำไมกันนะ เกมเกมที่เครียดเป็นอันดับแรกเลย รู้สึกว่าเครียดกับเกมเนี้ย โอ้ คือเราทำอะไรไม่ได้อะแล้วเราก็ต้องแบบ จิตสิทธา ทำอะไรไม่ได้ว่ะ นี่คือเราทำอะไรไม่ได้นะกับเกมเนี้ย คือเราต้องแบบมุ่งมั่นอย่างเดียวว่าคนจะปีนไปได้นะ อย่างเดียวที่ต้องการคือต้องผ่านไอ้ด่านนี้ให้ได้ เป็นด่านที่ยากลำบากที่สุดในการทำแล้ว องศา แองสุดท้ายเป็นไปไม่ได้ แล้วก็เกือบจะตกด้วย เฮ้ย ได้แล้ว ในรอบล้านปีเลยนะเนี่ย ไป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  ฮ่าฮ่า อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพาผมขึ้นไปเนี่ยนะ ดูบรู เขาต้องกลับไปเหมือนกัน ไอเกมที่เป็นเกมที่หัวร้อนละ ขอ เอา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  จบครับ เออพีทบรีดบรีดบร ใช้สมาธิขั้นสูงแล้วก็ใช้ คลิปนี้ยาวนานแน่นอน เดี๋ยวไม่ต้องคงต้องบอกนะว่า ใช้เวลาไป ว่า คลิปนี้ผ่านไปกี่นาที แต่ขอไม่รบกวนท่านผู้ชม เอออ๋อมันก็จะต้องให้เราเปิดสวิตช์อีกเนาะ เอ้ย ที่มันฆ่ากันชัด โอ้โหบันได ดูบันไดมันดิ <coughs> เซเซิร์ฟเหลือแค่ไม่กี่คนแต่ผมจะด้วยความพยายาม เหมือนคนที่แบบขี้เหงาอะแบบแบบอยากมีเพื่อนคบ ใช่ไหมในชีวิตจริงเหรอ ในเกมเวลาเราอยู่คนเดียวรู้สึกแบบเหงาๆไปเลยไม่รู้อะเออเออเออ หันอยากด่านนี้ไม่ได้สักที ดูดิโอ้โห คือผมโคตรเซ็งเลย ด่านบางด่านนะอย่างเช่นในด่านที่มันสไลด์ได้อะที่มันแบบสไลด์อะสไลด์ให้เราไปไปนั้นอะให้เราค่อยๆตกอะไอ้ด่านนั้นแหละเป็นด่านที่ผมไม่ชอบ ที่สุดเลย แต่เป็นด่านอันดับอันดับที่หนึ่งอะที่ผมจะยกมอบรางวัลโนเบลแห่งการออกแบบที่ยอดแย่ที่สุด แล้วเอาเกมเน็ตบุ๊กไปด้วย เมื่อกี้ใช้หนึ่งกับตรงเพน อย่าบอก อู้ อีน่าไม่ตก ถ้าตกนี่คือความฝันเราจบแน่นอน แล้วก็ใช่ครับเกือบจะอีกแล้ว แต่งั้นเราก็ยังพอ ยัง ยังใจเย็นอยู่บ้างนะ ไอ้นี่ก็ไหลได้นะแต่ไหลได้น้อยกว่า เอ้ยโดนรอยสิ ครูชีเวก็ออก Among Us เอาเฮ้ย ท้องคนงออีกเหรอ เดี๋ยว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  คือให้เราต้านแรงลมอ่ะนะ แล้ว ขวาเนี่ย ให้เราปีน ไปไปไป โอ้โหโคตรงอจริงด้วยตอนที่มันบอกจริง โอ้โหทะลุด้วยนะ เฮ้ยแต่รู้สึกว่ามันสมจริงยังไงไม่รู้อะ ไป ไปไปเลยไปเลยมึงจะรออะไรอะ อ่ะ เสียงดวงแล้ว เสียงดวง ได้ไงเนี่ย แต่ละอันนี้คือสุดจริง อยากจะพูดคำว่า what the fuck ขึ้นมาเลย อันนี้คำที่ไม่ดีนะ เฮ้ยต้องเงียบไว้ก่อนเงียบไว้ก่อนแต่เกียก็พูดไปแล้วแหละ เออ เออ เสียงมากอะ บางคนเห็นเนี่ยเอ้ยง่ายนิดเดียวง่ายยังอยู่เลยไปเลย บางผมเชื่อนะในคลิปอะ คนส่วนใหญ่อะจะมองว่ามันง่ายเว้ย แต่จริงแม่งยากยากจริงยากจริงผมบอกเลย ผมเห็นป้ายนะมันเขียนว่าจบลงอะ แต่ผมจะไปให้ถึงไอตอนจบนั่นแหละ เซิร์ฟเหลือคนเดียวผมก็จะจบอยู่คนเดียวอยู่ที่ความเหงาหงอยอะ จบแบบเดียวดายไม่มีใครอยู่ เบคอน เบคอนน่าจะเป็นที่ระลึก เบคอนพิมพ์ในข้อความแชท แล้วผมจะอัปโหลดคลิปนี้ คลิปนี้จะไม่มีตัดต่ออะไรมากเพราะว่าผมอยากให้เห็นว่าผมนั้นผ่านจริงๆแล้วผมก็ใช้เวลาเวลาใหญ่นานด้วยและเพื่อเป็นหลักฐานผมจะกดไอ้ตัวชื่อตัวละครเนี่ย เห็นไหม โอ้โห สามสิบนาที ด้านบนสมัยนี้สัปดาห์นี้ ดูดูดูเห็นไหม โบบีกโบบีกผมคนเดียวแล้วเนี่ย จบแล้ว จบลงที่นี่สำหรับตอนนี้แต่งานได้ดี อยากให้มันมีต่อ ถ้าถ้ามีต่อจะสนุกกว่านี้แต่เสียดายเกมมันไอ้นั้นมันจบแล้ว เกมก็จบแล้ว ก็ถือว่าจบนะครับสำหรับเกมนี้ แต่สงสัยนะว่าข้างบนจะมีอะไรหรือเปล่า เอ้ย อีมีคนเข้ามาเพิ่ม เอาว่าพอแค่นี้แหละขี้เกียจเล่นแหละ เพราะว่ามันจริงเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรต่อหรอกถ้ามันจะทำมาเป็นทางโค้งขนาดนี้ใครมันจะขึ้นไปผมก็ว่าแปลกแล้วนะขนาดไอ้ทางที่โค้งนั้นอะไอ้โค้งที่มันแบบ เอียงเอียงอะแค่นั้นอะมันมันยังมันยังยากเลยคิดดูเออขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสำหรับโบบิ๊กบ๊ายบาย